ปึ๊บ เป็นเมนูอะไรหรือว่าอุบไปก่อน
เอออุ้ไปก่อนกะ เราติดตามนั่นแหละ
ใบอะไร
บักขมิ้นอ่ะ
เอาเหรออุ้ยทำไมใหญ่ขนาดเนี้ย
เออ เอาไหนกะเอาไหนไป
มีปลาดุกแล้วเนี่ย
ปลาลูกเลยมีปลาลูกปลากด
หางปลาดุกนะครับ ดู
นี่
เนื้อปลาเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลย
เนี่ย
โอ้ สวัสดีครับคุณผู้ชมเปิดคลิปกันตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นปลากดอู้ตกแล้วตกแล้วตกตก
นะกะ โอ้ลื่นนะ
มันลื่นมันลื่นอันนี้เป็นปลากดที่เราได้มาจากการใส่เบ็ดกล่องนะครับจากคลิปที่แล้วนะ
กวกเนี่ยกวก
ก็นู่นปลาดุกก็กำลังย่างไว้อยู่อันนี้จะทำเมนูกลางวัน
เมนูกลางวันนี่นะ
หั่นไว้ก่อนเลยปึ๊บ เป็นเมนูอะไรบอกยังว่าหรือว่าอุบไปก่อน
เอออุ้ไปก่อนกะ เราติดตามนั่นแหละ
นี่เอาขี้อะไรหั่นไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวกลางวันมาเลยก็ทำเมนูเลย ล้างเสร็จเรียบร้อยปลากดเนื้อสวยมากเลยเนาะผมว่าปลากดเนี่ยมันดีตรงก้างไม่ค่อยเยอะนะพ่อเนาะตรงตัวมันเนี่ยมันคล้ายๆพวกปลาดุกนะก้างไม่เยอะ
กลัวอะไรเนี่ย เออแม่ละ อันนี้นะเนี่ยหมเนี่ยเนื้อ
หางนี่ก็กรึบๆอร่อยมาก
ได้อยู่
เดี๋ยวเราจะทำเมนูอะไรพ่อเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อน
วันนี้เอปากกด
แอบปลากดเดี๋ยวบอกเครื่องเลยครับเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวไปหาเครื่องเนาะ
นะ บอกเลย เดี๋ยวเครื่องก่อน
มาไปหาที่ขาดนะครับเดี๋ยวค่อยมาบอกว่ามีอะไรบ้างนะช่วงนี้มันเป็นฝนครับถ้ามีฝนมันก็เขียวนะ
แม่ละ
โอ้นี่มันทำไมไม่ดีอะพ่อบวบ
ฮะ
แตกแล้วมันเป็นอะไรเนี่ย
มันมีแมงอะไรกันแมงกระทองอ่ะผลตัวเกลือน่ะ
บวบครับบวบ
บวบ
ขูดเอานี่เลย
ขาเนี่ย
ถ้าเราตัดนี่มันจะงอกไหมพ่อเนี่ย
งอกกะขานี่งอกหมดละ
แล้วมันช่วงไหนที่มันออกไอ้ดอกมันนะ ดอกคา
ส่ง
ช่วง
หน้าโนออกหูแล้วกะ
อ๋อเลยมาแล้วเนาะ
ดีละ
อันนี้เขาเรียกสมุนไพรคู่ครัวนะครับคู่บ้าน
นั่นแหละ
ปลูกไว้ตามบ้านปลูกง่าย
ควรกูเมืองนากินนะขาเนี่ยนะ
ไม่รู้ฝรั่งกินไหม
ไม่ว่าทางเดิมมือ
ฝรั่งไม่รู้
หอมขนาดเลยเอาจากไข่ก่อน
นี่พอลืมไว้เหรอ
ลืมมือเนี่ย
ตะไคร้
จากไข่ก่อนมีเนื้อสวนนี่ละนี่ เอาจากไข่มาเอาขมิ้นก่อน
ขมิ้นกับขิงนี่ใบไม่เหมือนกันนะกลิ่นไม่เหมือนกัน
นี่ถ้าเอาแอปอันนี้เอาบักนี้ก่อนเอาหักเหรอ
ใบอะไร
บักขมิ้นอ่ะ
เอาเหรออุ้ยทำไมใหญ่ขนาดเนี้ย
เอาไหนก่ะเอาไหนไป ห้องหน่อยพอโทษความดี
อ๋อ
อันนี้นะ โอ้โหพอหอกเข้านี่
ใหญ่จริง
<laughs> มันพอหักการตัวมันอ่ะ เอานี่ถามเบอร์นี่
จริงๆมันสามารถเก็บนั้นได้ไหมพ่อเก็บตากแห้งอ่ะเนาะเก็บตากแห้งไว้ก็ได้เอาไปลองจะได้กินขมิ้นด้วย
จากข้างไรนะ หนุ่ม
อ่อนอยู่ โอ้นั่นไงโอ้ออกมาเยอะเลย
หนุ่มโทเนี่ย เออเนาะโอ้นักขนาดละ อะไรโป้ละพังเอาไปหอเลย
เอ้ามันเน่ามั้ง
เน่าออกเมื่อละทางหนุ่มไม่ค่อยเหลืองทางกีในเรืองเหลืองขึ้นมาเลย
อันนี้แสดงว่ากำลังออกอ่อนๆอยู่
นะ ก็ต้องออกนะ
ขมิ้นอ่อน
ไม่อ่อน
โอ้แต่ต้นนี้มันใหญ่มากเลย ไม่รู้มันได้กินน้ำหรืออะไรเนี่ย นี่ใบขมิ้นที่ได้มาครับ
เครื่องนะครับเกลือชูรสกำปี้มะกรูดตะไคร้ข่าขมิ้นสดหอมขาวหอมแดง พริกนะครับพริกสองอย่างนะพริกแห้งพริกชุบปลานะครับนี่ เอียบปลามันนี่ พริกแห้งนะครับใส่เกลือลงไปหน่อยขบง่ายนะ ข่าเอาข่าก่อน ประมาณนี้ได้ละ ปลาลงไปโอ้โหโปดโท
ปรุงเลยครับ เฮ้ยกะปิ
เต
ใส่กะปิกัน <laughs> ลืมโขลกเลย
<laughs> เกือบลืม
ชูรสใส่เลยไหมชูรสเนาะชูรสก็ใส่เลยเนาะ
ฮะ ชูรสนะครับ
จริงๆเราไปคลุกในหม้อก็ได้นะ
ได้อยู่
โขลกนี้มันจะได้เข้า ใส่เครื่องนี้หอมๆนี้ไม่ต้องกลัวคาวนะครับไม่มีแน่นอน
นี่ มะกรูด
ปิดท้ายด้วยมะกรูดอีกครับ สักกี่ห่อวะสัก3ห่อ2ห่อ
เปลี่ยนสองแอปอ่ะ
2แอป
สองแอปสองแอปใหญ่กว่าหนึ่งแอปนะ
ก็กลิ่นใบมะกรูดออกมาเลย
โอ้โหสุดยอดเลยปลากด สองแอป
มีปลาดุกแล้วเนี่ย
ปลาลูกเลยมีปลาลูกปลากด
มีหางปลาดุกนะครับ จัดไป2แอป แอปแรก
แอปเนี่ย
ใหญ่ๆเลย
สุดยอดเลย
อันนี้ก็เหมือนกันครับห่อเหมือนกัน ไม่ลืมอะไรนะ โอ้ยพริก
ไม่ลืมละ เอาละนั่น
เอาใส่ห่อนี้ก็พอแล้วกันนะ
มา
ว่าแล้ว
มาเรียวมา
มันเหมือนขาดอะไรไป
มาห่อใหญ่ๆเลย
ปล่อยร้อนๆ
มาเลยครับ นี่
นี่ต้องย่างบนนี้
ห่อที่หนึ่งแอปที่สอง <laughs> นี่เอาละครับนี่
กลับด้านเนาะ
กินใบขมิ้นนะออกเลยอะมาพริกเนาะ
เอาเลย นี่ครับปึ๊บนี่โอ้
ง่ายนะ
เรานั่นหนาลงไปอยู่แล้วครับไม่ห่วง
นี่ อ๋อมันหอมขนาดละ
หอมมากมันไม่ค่อยน้ำไม่ไหลแล้วนะไม่แซ่ซิวๆแล้ว
เอาละครับชุบแล้วนี่
เรียบร้อย
เอาเลยครับผมมาโอ้โห
พักนี้กัน ไป
โอ้
กินนี้หอมมาก
มา
ครับปึ๊บ
หมดโหขนาดนี้ เอาสองแอป
ห่อนี่เนาะ
โหนี่กะ
อันนี้คืออยากนะ โอ้ยร้อนๆเลย
โอ้โห
อุ้ย
อ้าวมันหอมเรื่องหอมมาขิงนะเนี่ย
กิน ใบขมิ้น
ใบขมิ้น
ไม่ใช่ใบขิง ว่ากลิ่นหอมเลยอ่ะ
โอ้มันหอมขนาดเลยนี่พอใส่ใบขมิ้นมันสุดยอดแล้วนะ
โอ้ยโอ้มันยังไม่แห้งมากนะเนี่ยกำลังดีโอ้
ประมาณนี้ประมาณนี้
กลืนน้ำลายเลยดูมันออกแล้วนะ
มันปากกด
โอ้
หวานเนอะ
ร้อนครับ
ลองขนาดนี้แหละ
โอ้ย
นี่
คำแรก เป่าเลยว่า
โอ้ ถ้ามันหอมดี สุดยอดหอมจริงนะ
หอมจริงหอมจริง เนื้อปลากดนี่มันนุ่มนะคุณผู้ชมนุ่มมัน
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาดอร่อยมันหอมเครื่องเดียวตำใส่นั่นนะปลาเนี่ยมันหวานขนาดละโอ้มันหวานมันหวานแล้วก็มันออกมันเนอะ
ปลาสดไงพ่อ
โอ้โหท่อ
ดูดิ
นี่ นะ
โอ
โป้ท่อ้
ย
มันหวานหน่อย
ร้อนนะ
หวานนะ
เพิ่งแก่นะครับโอ้ย ร้อน
สุดยอดเลยปลาแอบเลยนะ เนี่ย
ไม่ กินอันนี้กินกับข้าวเลยเนาะไม่มีอะไรมากลับเลยเอาเขี่ยดูหน่อยพ่อ
มา
ดู
นี่
เนื้อปลาเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลย
เนี่ย
โอ้ก็พอดีเลยพ่อแล้วไว้อีกหน่อยอาจจะไหม้นะเนี่ย
เนี่ย
มา
มาเลยมาเลยมาเลย
นั่งกินกับข้าวครับมา
มาเอาเข้าเลยบอกมาถูกนะเหมาะไม่ได้วะ
นี่ มีปลาดุกด้วยนะเนี่ย
มีด้วย
โอ้ยร้อนโอ้ยร้อนนะเนี่ย ร้อนมากเลย เนื้อปลาดูนุ่มมากเลยอ่ะ เนี่ยคุณผู้ชมเอาคำแรกโชว์หน่อย นุ่ม
นุ่มดี
เนื้อปลานุ่มมันดีมากเลย
อย่างเขาใส่น้ำมันอ่ะ มันปากกวดอ่ะ
ใช่ ขาวข้างนี้เลย ถ้าไปซื้อก็หลายบาทอยู่นะเนี่ย
โอ้หลายกะ ปากกวดในกะพอขายรู้ ลอยปลายก่อนนะ ปากกวดอ่ะเจ๊กะ
ใช่เหรอ แพงเหมือนกันเนาะ
เจ๊กะปากกวดเนี่ย
โอ้นี่ปลาดุกนี่ปลาดุก ใช่ไหม
มาใช่กะดอกขมิ้นเนี่ยเขาเอามาห้องเขาแอบเนี่ยนะมันหอม
ครับ
สีมันเหลืองนะครับเสือมิ้นเสือหูมันนะ มันมีกลิ่น อืม
มันมีกลิ่นหอม
อืมกลิ่นเขา หอมเนี่ย
แต่ว่ามัน คนละกลิ่นกับขมิ้นนะ
ไหนอืมนั่นก่อน
ใบมันอ่ะ
อืม
มันจะหอมอีกแบบหนึ่ง ไม่เหมือนขมิ้น
อ้าวก็คือ อืม อืม ปลาลูก
เนื้อเหนียวเลย เนื้อมันหนึบ ผมไม่เท่าไหร่ว่าปลาดุกอ่ะ
อืม
ปลากดที่ละฉานมีป่ะทำไมพ่อเป็นเด็กเคยกินไหม
อืม
ไม่มีหรอ
อืม
ปลาดุกอ่ะ
ปลาลูกมี
ไม่มีปลากด
ปลาหลาบมีปลาตวงมี
อืม
เนี่ยปลาโคตรมี
อืม ปลากดมาจากไหนเนาะ
ถ้ามันปลาอย่างไรปลาบูมี
อืม
ปลาจักเกลือมี
ชักเกอร์ไม่มี ปลาใน
ปลาในมีปลาปุ้งมีปลาขาวมีปลาจ้วนมีปลาลินมี
ปลานิล
ปลาที่หนึ่งดำมีมันปลาเขาอยู่ท่าทานนะมันไม่มี
ไม่มีหรอ ทุกวันนี้มีแล้วมั้ง
ไหนมีละ อืม เอา
อะไร
ถ้าแอบเพียงอย่างนี้นะมันกินยากนะ
ฮะ
นั่นมันติดกลางมันอ่ะเนี่ยจับโพเลียเนี่ย
อืม
ยาปากกด เหมาะนี่ <coughs> ใบมะกรูดใบขมิ้น หมอกำเดียวด้วยมีข้าว
อืม
นี่เอาปลาดุก
เนาะ
นี่เอา
เอาไปดูอะไรน่ากิน
โอ้ อร่อยนะ
อร่อยครับแต่เนื้อมันหนึบๆหน่อย มา หอยนะ
ดีเลย
ทับเลยไหม ทับเลย
ทับไป
ปึง
<laughs> อืม
โอ้ย ว้าว
เข้า
โอ้ยนี่ห่อใหญ่
อร่อยนะ
โอ้โหนี่ ดูไอ้มาดิ นี่ปลาดุก โอ้โหมันร้อนมากเลยพ่อ ปีนี้หมดแล้วมั้งพ่อ
น้ำอ่ะ
ไม่แน่เนาะ
ก็นี่นะน้ำมันนะถ้าพายุยังเข้ามาเนี่ย เริ่มละ ปีเดียวปีชิ้นมันกองเข้าอ่ะกองเข้าเรียกมันตีวันนี้มันผูกไหลมันผูกฝนตกกันครับขึ้นเอาละ
ใช่ ไหลอะเนาะ
กองเข้าวันไหลไปบุญเนาะ
น้ำท่วมทุกที่ครับช่วงนี้
บัดนี้ไหนพ้นดอยน้ำมีน้ำเนาะ เสียหายกุฏิอ่ะหมายนักก็เสียหายนักก็เสียหายน้อยนั่นแหละ
คนไทยนี่ดีนะเพราะไม่รู้ว่าประเทศอื่นเป็นป่ะถ้ามีปัญหาเขามาช่วยนะอยู่ต่างจังหวัดที่อื่นเนี่ยเชียงรายเนี่ยโอ้โหมาช่วยเยอะเลยแบบไม่รู้จักกันเลยมาช่วยกันอย่างเงี้ย
เนี่ยนะ
บางคนเอาเครื่องเอาอะไรมาช่วยค่าน้ำมันออกเองหมดด้วย
คนเฮาเนี่ยมันเอาคนกึดดีเด้นะ อายุมันจะมี100 ปีเนี่ยเพิ่นตุกเพิ่นยากเพิ่นนักไปจ่อยเพิ่นก็เว้าไว้หน่อยเนี่ยมันจะเพิ่นก็มาเข้ามาจ่อยปั้นเนื้อ500นึงก็ว่าลูกนอดที่เขาเปลี่ยนนัดที่เขาจ่อยได้อ่ะ
ครับ
อันน่ะบุญ
คือเราเนี่ยเราไม่ไปเพราะ เราคิดว่าไปกี่กะมากกว่าเอาโอนเงินไปช่วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
นั่นเอา
ไม่ได้ไปมันไม่รู้ว่าเราจะไปขี่เรือไปก็ต้องไปรบกวนเจ้าหน้าที่เขาทำงานอะไรก็ไม่เป็นก็เลยไม่ได้ไปนะ
อ๋อเขาก็โอนเงินโอนอย่างไปแล้วกันง่ายดิ
มีหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ก็โอนช่วย
เขาจะไปเครื่องมือผมควบรู้เขาช่วยอะไรแต่เขาช่วยแต่อันน่ะ
ดีไม่ดีเป็นภาระอีกภาระเจ้าหน้าที่เราไปไหลอีก
ทำจริงเล่มห้ามดิมได้ด้วยนะขนาดว่าจริงหลายอย่างเขาน่ะ
ครับ
จนเพ่งกันเปียกคนไทยนะ หมดอ่ะ
หมดแล้ว
เครื่องม่วงกันละ
เดี๋ยวเราดูเมนูปลาช่อนนะ เนาะ
ถ้าปลาช่อนตัวเยอะขนาดนี่ดูมันเนี่ย
ครับ เดี๋ยวเราจะใส่เบ็ดกล่องนี้ ก็ตอนใส่ตอนอะไรอาจจะไม่ได้ถ่ายนะถ้าพ่อว่างก็ใส่เดี๋ยวถ้าจะกู้ยังไงพ่อโทรบอกนะเดี๋ยวรอติดตามนะครับก่อนน้ำจะลงนะครับเดี๋ยวจะใส่อีกรอบหนึ่งขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไปแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับแอปปากกวดนะครับโอ้มันเหมาะดีขนาดแล้ว
มีปลาดุกตัวหนึ่งอร่อยมากเหมาะ
สุดยอดเลยครับ